สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ จะพาน้าๆมาดูวิธีการเจาะใบกระดี่กันนะครับ เจาะรูกระดี่นะเอาไว้ เวลาที่เรา ร้อยตะขอเบ็ดแล้วก็เกี่ยวกิ๊บตกปลานะครับ วิธีการเจาะนะฮะเราก็จะเจาะด้วยสว่านเนาะ ใช้ดอกสว่านเล็กๆนะฮะดอกสว่านเล็กๆขนาดนี้นะเจาะ การเจาะรูกระดี่นะฮะ ถ้าเราเจาะ ในองศาที่ไม่ได้นะฮะ กระดี่ของเราจะไม่สั่นนะครับ กระดี่ของเราจะไม่สั่นการเจาะใบกระดี่ องศาที่เจาะนะฮะจุดที่เจาะ มันต้อง balance กับน้ำหนักของหัวกระดี่นะครับ คือถ้าน้าๆ หล่อกระดี่ขึ้นมาเองสักตัวนะครับ ขั้นตอนแรกผมแนะนำเลยให้น้าๆเจาะไว้สัก3รูก่อนเจาะ3รูนะฮะ เจาะ1 2 3นี่นะฮะเจาะ3รูเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราจะได้หาจุดไหนที่กระดี่เรามันสั่นอย่างที่เราพอใจได้นะครับเพราะว่าแต่ละรูแต่ละช่วงที่เราเจาะการสั่นของกระดี่จะไม่เหมือนกันนะครับย้ำเลยนะ รูบนนี่ครับรอที่รูที่จะเกี่ยวกิ๊บนี่นะรูที่จะเกี่ยวตะขอเบ็ดนี่จะไม่ค่อยมีผลนะครับแต่รูที่จะเกี่ยวกิ๊บนี่มีผลเยอะเลยนะครับ ถ้าเราเจาะไว้ช่วงนี้นะฮะ มันจะสั่นระดับหนึ่งเจาะไว้ช่วงนี้มันจะสั่นระดับหนึ่งเจาะไว้ช่วงนี้มันจะสั่นระดับหนึ่งนะครับการสั่นจะต่างกัน เราต้องเจาะหาก่อนนะฮะขั้นแรก เจาะหาก่อนว่าเราชอบ การสั่นประมาณไหนฮะเราค่อย ตัวต่อไปเราค่อยเลือกจุดเดิมที่เราต้องการนะคือมา mark จุดเดิมไว้เลยนะครับ อันนี้ของผมผมได้ mark จุดไว้แล้วนะครับเพราะว่า แบบกระดี่ของผมนี่ผมได้ชอบแล้วว่าผมชอบรูประมาณไหนที่กระดี่ผมสั่นได้ action สวยๆที่ผมต้องการนะครับ เมื่อเรารู้เทคนิคแล้วนะครับเราก็มาทำการเจาะกันการเจาะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ การเจาะนี่ไม่ได้ยุ่งยากเลยเราก็แค่ใช้สว่านเจาะธรรมดาเลยนะครับ เจาะง่ายๆนะฮะ แค่นี้นะครับ แค่นี้เราก็ได้รูกระดี่แล้ว อันนี้เจาะทะลุแล้วนะครับ เราได้รูกระดี่ที่เราจะไปเกี่ยวตัวนี้จะเป็นการเกี่ยวตะขอเบ็ดนะตรงนี้ตัวนี้จะเป็นการเกี่ยวกิ๊บที่เราต่อมาจากปลายสายเบ็ดเรา ง่ายๆแค่นี้นะครับการเจาะรูกระดี่แค่ คุณรู้ ตำแหน่งแค่รู้ตำแหน่งของ รูกระดี่ที่รูไหนที่ action มันจะดีนะครับ แค่นั้นเอง ก็ ถ้าเป็นกระดี่ที่น้าคิดค้นขึ้นมาเองก็ลองเอาไปศึกษาดูนะครับว่า เราเจาะรูไหน action จะดี เจาะรูไหน action ที่เราชอบนะครับ โอเคครับผมก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่เป็นการเทคนิคการเจาะรูกระดี่นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้จบไว้ก่อน สวัสดีครับ